contractrate.app โปรแกรมออก Contract ออนไลน์ใช้งานง่ายรวดเร็วเข้าดูได้ทุกที่ทุกเวลา Contractrate App เป็นเว็บไซต์ที่ช่วยให้คุณสร้าง Contract ซึ่งทำให้ธุรกิจของคุณดูมีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น สร้าง Contract ได้รวดเร็ว เราช่วยคุณประหยัดเวลาในการสร้างและส่ง Contract ให้กับลูกค้าจำนวนมากๆ เช่น 50 ท่านในเวลาเพียงไม่ถึง 1 นาที เทมเพลตอีเมล คุณสามารถสร้างเทมเพลตอีเมลของคุณเองได้ทำให้ทุกๆอีเมลที่ส่งออกไปดูมืออาชีพมากยิ่งขึ้น เช็คประวัติการส่งย้อนหลังได้ คุณสามารถเช็คประวัติย้อนหลังในทุกอีเมลที่ส่งไปหาลูกค้าหรือเอเจนต์ได้ และยังสามารถดูได้ทุกที่ผ่านเว็บไซต์ของเรา ส่งโปรโมชั่นได้บ่อยเท่าที่ต้องการ เลือกโปรโมชั่นหรืออัปเดตราคาได้ตามที่ต้องการเพื่อเพิ่มยอดขาย และเพิ่มโอกาสให้กับธุรกิจของคุณ ระบบทำงานอย่างไร เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่าระบบของเราทำงานยังไง ล็อกอินเข้าระบบโดยใช้อีเมลและรหัส เลือกหัวข้อตัวแทน เพื่อดูรายชื่อลูกค้าหรือเอเจนต์ที่ต้องการจะส่งอีเมล เลือกหัวข้อ Template เลือกเทมเพลตที่ต้องการจะส่งและกดที่ Send Email คุณจะเห็นรายชื่อลูกค้าหรือเอเจนต์ที่มีอยู่ในระบบ เลือกลูกค้าหรือเอเจนต์ที่คุณต้องการจะส่งอีเมลครับ หรือเลือกทั้งหมดเพื่อส่งอีเมลให้กับลูกค้าทุกคนที่คุณมีรายชื่ออยู่ หลังจากนั้นกดดูตัวอย่างและส่ง คุณก็จะสามารถดูตัวอย่างอีเมลที่จะส่งได้ครับ หากคุณต้องการดูตัวอย่างไฟล์แนบคุณสามารถเลื่อนลงมาด้านล่างและกดที่ดูตัวอย่าง PDF Contract Rate คุณก็จะเห็นรูปแบบไฟล์แนบได้ครับ หากคุณดูเรียบร้อยแล้วกดที่ปุ่ม ส่ง ด้านล่างขวาเพื่อส่งอีเมลให้กับลูกค้าหรือเอเจนต์ที่คุณเลือกทั้งหมด และเมื่อระบบส่งเสร็จแล้วคุณสามารถดูประวัติการส่งได้ที่หัวข้อประวัติ คุณจะเห็นรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นชื่อบริษัทเวลาที่ส่งอีเมลเทมเพลตที่ส่งออกไปและอีเมลที่ส่งถึง และนี้เป็นตัวอย่างอีเมลที่ลูกค้าหรือเอเจนต์ของคุณจะเห็นครับ เขาสามารถกดดาวน์โหลด contract ที่คุณส่งไปได้อย่างง่ายดาย ทำไมต้องเลือกเรา หากคุณยังใช้เวลามากกว่า 1 นาที ในการเขียนอีเมล ให้เราประหยัดเวลาให้กับคุณในขณะที่ยังคงความเป็นมืออาชีพ อีกทั้งยังเพิ่มโอกาสเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจของคุณครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจของเราครับ และเราก็มีให้คุณใช้ระบบฟรี 30 วันด้วยครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการให้เราสาธิตระบบให้ดู ติดต่อเราได้นะครับ ขอบคุณครับ